ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวเมืองไทยกับตำนานที่เขาเล่าว่า เขาวงพระจันทร์ ลพบุรี ขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น นมัสการรอยพระพุทธบาท เมื่อเอ่ยถึงจังหวัดลพบุรี หลายคนอาจจะคิดถึงจังหวัดที่เต็มไปด้วยฝูงลิงจำนวนมาก ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ซึ่งแท้จริงแล้วเมืองลพบุรี ไม่ได้มีแต่ลิงเท่านั้น เพราะที่นี่ยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าค้นหามากมาย วันนี้เราจะมาเป็นไกด์นำเที่ยวผ่านทริปเริ่มต้น เปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดลพบุรี ด้วยการเดินทางตามโครงการเขาเล่าว่า กับสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต เขาวงพระจันทร์ ส่วนที่นี่จะสูงมาก และสวยมากขนาดไหนนั้น ตามไปฟังกันเลยครับพิชิตเขาวงพระจันทร์ เขาหนุมานวัดใจ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ถือเป็นหนึ่งในแคมเปญท่องเที่ยวไทยในจังหวัดลพบุรี โดยในทุกปีชาวลพบุรีจะมีการจัดเทศกาลสำคัญ นมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท วัดเขาวงพระจันทร์ กับเส้นทางขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ณ วัดเขาวงพระจันทร์ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรงในทุกๆปี ซึ่งในช่วงตรุษจีน จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยว ได้ขึ้นเขาไปนมัสการรอยพระพุทธบาท เพื่อความเป็นสิริมงคล และก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อว่า หากคาดหวังสิ่งใด เมื่อได้ขึ้นมาถึงยอดเขาวงพระจันทร์ ก็จะสมความปรารถนาทุกอย่างความเป็นมาของเขาวงพระจันทร์ ก่อนจะแวะเดินทางขึ้นไปเที่ยวยังเขาวงพระจันทร์ เรามาทำความรู้จักกับที่นี่ให้มากขึ้นกันก่อนดีกว่า สำหรับเขาวงพระจันทร์ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเขาวงพระจันทร์ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร เป็นยอดเขาสูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร โดยการเดินทางขึ้นไปยังยอดเขาวงพระจันทร์ จะต้องเดินตามบันไดขึ้นไปสู่ยอดเขา ซึ่งมีทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น หรือความยาว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เมตร และยังมีบันไดขึ้นต่อไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ขั้น รวมแล้วมีบันไดขึ้นเขาทั้งหมดไม่ต่ำกว่า สี่พัน ขั้น ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นอกจากนี้ ภูเขานี้ยังเป็นที่มาแห่งตำนานเมืองเรื่องท้าวกกขนาก และพระเจ้ากงจีน ซึ่งมีอิทธิพลต่อศิลปวัฒนธรรมการก่อสร้างภายในวัด ที่เป็นการผสมผสานระหว่างวัดแบบไทยและแบบจีนได้อย่างลงตัว การเดินทางขึ้นเขาวงพระจันทร์จะแบ่งช่วงบันไดออกเป็นสองฝั่ง โดยจะมีราวจับตรงกลางระหว่างขึ้นเขา ในบางช่วงจะมีศาลาสำหรับแวะพักให้หายเหนื่อย และในจุดแวะพักบางจุดจะมีร้านค้าจำหน่ายเครื่องดื่มผ้าเย็น สำหรับแก้เหนื่อยให้กับผู้ที่ไม่คุ้นชินกับการเดินขึ้นเขา บริเวณสองข้างทางเต็มไปด้วยป่าไม้ ขึ้นสลับซับซ้อน ส่วนบันไดที่ขึ้นไปบางแห่ง จะเป็นพื้นที่ลาดเอียง บางช่วงเป็นโค้ง และเมื่อเดินใกล้ถึงยอดเขา บันไดจะมีความชันมาก ระหว่างเส้นทางขึ้นบันไดบางช่วง จะเป็นมุมกว้าง สามารถมองเห็นภูมิประเทศเบื้องล่าง และพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างได้อย่างสวยงาม เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขาวงพระจันทร์ มีจุดแวะพักให้นักท่องเที่ยวได้นั่ง ก่อนเดินชมวิวมุมสูงกับทิวทัศน์เบื้องล่างแบบกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อขึ้นถึงยอดเรียบร้อยแล้ว บริเวณยอดเขาวงพระจันทร์ แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน คือ ด้านซ้าย จะเป็นสถานที่นั่งปฏิบัติธรรม มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ภายในอาคาร ส่วนด้านหน้าอาคาร เป็นที่ตั้งของรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม และสูงขึ้นมาอีก จะเป็นที่ตั้งของรอยพระพุทธบาท สำหรับนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนทางด้านขวา จะต้องเดินลงเขาไปนิดจะเป็นที่ตั้งของผานางฟ้า และโบสถ์เก่าแก่ ที่จะมีทางเดินทอดยาวไปยังตัวโบสถ์ รายล้อมด้วยต้นลีลาวดีอย่างร่มรื่น และเมื่อขึ้นไปจนถึงหน้าผา ก็จะสามารถชมวิวชมเขา ได้อย่างสวยงาม ถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว บนเขาวงพระจันทร์จุดสำคัญเลยก็ว่าได้ การเดินทางลงจากเขาวงพระจันทร์สำหรับผู้ที่ชำนาญ โดยเฉพาะชาวบ้านที่เป็นลูกหาบ ขนของขึ้นไป บนยอดเขา จะใช้ถุงปุ๋ยตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคอยนั่งสไลด์ลงมายังด้านล่าง แต่จะมีการตัดราวเหล็ก บางช่วงเพื่อลดความเสี่ยงและอันตรายจากการสไลด์ลงมา สำหรับใครที่อยากลดกำลังแบบสไลด์ลงมาถึงพื้นแบบสบายๆ ก็ต้องฝึกฝนให้ดีก่อน เพื่อจะได้ไม่เกิดอันตรายแก่ตนเองและนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆ บริเวณเชิงเขา เป็นที่ตั้งของวัดเขาวงพระจันทร์ มีโบสถ์ไม้สักทองหลังงาม สามารถเข้าไปกราบไหว้นมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เช่นกัน ภายในพระอุโบสถเต็มไปด้วยพระพุทธรูป และวัตถุโบราณเก่าแก่มากมาย พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ปิดท้ายด้วยจุดไฮไลท์ จุดเด่นของวัดเขาวงพระจันทร์คือ พระพุทธรูป องค์สีขาว ที่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางภูเขาสีเขียว มองเห็นเป็นเส้นตรงขนานไปตามถนนได้อย่างสวยงามอีกมุมหนึ่งเช่นกัน และในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมทุกปี จะมีการจัดเทศกาลประจำปี เทศกาลนมัสการปิดทองรอยพระพุทธบาท วัดเขาวงพระจันทร์ ณ วัดเขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาท เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย